ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เที่ยงร้องทุกวันนี้นะครับพี่จั๊ด ธีมะเนี่ยเขาได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าต้องทนดมกลิ่นของฟาร์มหมูขนาดใหญ่ทนมาขนาดไหน กว่า 25 ปีถ้านับก็เป็นเพศอย่างนั้นแหละคุณผู้ชมครับร้องเรียนก็แล้วทุกคนเงียบหมดไปติดตามเที่ยงร้องทุกข์กับพี่จั๊ด ธีมะครับ
เที่ยงร้องทุกข์ครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะทุกอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือขี้หมูครับ ไม่ได้ต้องการจะรบกวนมื้อเที่ยงของท่านแต่ท่านน่าจะรู้ดีใครก็ตามอาศัยอยู่ในละแวกที่มีฟาร์มหมูคุณน่าจะคุ้นเคยกับกลิ่นแล้วแต่ใครก็ตามที่ไม่คุ้นเคยบางทีคุณขับรถผ่านย่านที่มีฟาร์มหมูเยอะๆขนาดขับรถปิดกระจกนะฮะโอ้โหกลิ่นเข้ามานี่แสบคอจริงๆครับแต่ว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ฮะหมู่บ้านสนายตรวจหมู่ที่5ตำบลโคคออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับติดกับชุมชนเนี่ย5หมู่บ้านแล้ว5หมู่บ้านนี้ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์เพียงแค่5กิโลเมตรเท่านั้นร้องเรียนไปยังทุกหน่วยงานแล้วจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นขี้หมูขออภัยนะครับคุณผู้ชมเขาร้องเรียนไปทุกหน่วยงานแล้วจริงๆมันเลยเป็นเหตุให้ผมวันนี้ผมต้องจ่าตู้ปอนอถึงสำนักนายกน่ะ เพราะอะไรมาดูครับร้องเรียนไปที่อบต.โคคอ อยู่ห่างจากฟาร์มหมู7กิโลเมตร ร้องเรียนไปยังทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดนะฮะอยู่ห่างจากฟาร์มหมู1กิโลเมตร ร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอยู่ห่างจากฟาร์มหมู6กิโลเมตรร้องเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่อยู่ห่างจากฟาร์มหมูไป6กิโลเมตรแล้วไปแจ้งความกับสภ.เมืองสุรินทร์ที่อยู่จากฟาร์มหมูเพียง6กิโลเมตรแต่ทุกหน่วยงาน ช่วยไม่ได้ คุณครับอบต.ก็แล้วทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดก็แล้วศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็แล้วผู้ว่าก็แล้วสภ.เมืองสุรินทร์ก็แล้วสงสัยพวกท่านเหล่านั้นคงชินกับกลิ่นขี้หมูนะฮะก็เลยไม่ทำอะไรแล้วคิดว่านี่คือเรื่องปกติแต่สำหรับคนปกติมันไม่ปกติดังนั้นเรื่องขี้หมูอย่าหาว่าเป็นเรื่องขี้ขี้เพราะมันคือมลพิษทางกลิ่นส่งต่อเรื่องนี้ไปยังหน่วยงานที่คาดว่าน่าจะได้รับคำตอบนั่นคือสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะถ้ามากไปกว่านี้ ทานโทษนะฮะ ผมไม่มีอำนาจพอจะส่งไปที่ไหนแล้วครับจะให้ส่งไป UN เหรอฮะ แปลเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ครับส่งไปทางสำนักนายกรัฐมนตรีและขอให้ไปดูเรื่องกลิ่นตรงนี้ให้หน่อย อย่าลืมครับว่าไม่ว่าจะส่งไปที่หน่วยงานใดแล้วโอ้โห มืดมัวมากมองไม่เห็นทางเอ้าลองส่งเข้ามาที่เที่ยงร้องทุกข์เผื่อเราจะจัดให้ท่านได้ส่งมาทางที่อยู่ดังต่อไปนี้เพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ครับ สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ